อันนี้คือ สายออกซิเจนที่กุมารตัวนี้พิการใส่สายออกซิเจนข้างในนะ อ๋อมันมีอะไรอยู่ข้างในไม่รู้
หนูเพิ่งเกิดนะที่อาจจะพุ่งเข้าหน้าเขาแล้ว
ขอโทษนะ เฮ้ย ไอ้นัตตี้มึงจะมากลัวอะไร
สวัสดีแฟนเพจทนายไพ
นี่นะฮะข้างในนะครับ
ครับ
แล้วผมเฮ้ย
มีอะไร
นี่
มีอะไร ระวังมิดโกนอะไรด้วยนะเว้ยอ๋อมันพันผ้าอะไรมันจะพวกนี้จะพันพวก
มันเป็นเหมือนก้อนคล้ายๆก้อนดินเหนียวค่ะ แล้วก็พันเหมือนแบบคล้ายๆกับผ้าจีวร
อ๋อนี่คือจิตวิญญาณเหรอ
อันนี้เราไม่รู้เพราะเราไม่เคยเปิดดู
อ่าเปิดดูเลย ดูดิจิตวิญญาณเป็นไงเอา ให้สายสิญจน์นะอ้าวสายสิญจน์เก็บไปด้วย
เว้ย
อะไรจิตวิญญาณเลย
มีไกลตัดไหม เพราะเขาใช้ผ้า ผ้าจีวรพระพันนะนะ มีเริ่มแตกแล้ว นี่นะฮะ
ไม่ตัดไหน ใช่ มันเป็นผ้ายันห่อด้วยอะไร ไหนดูดิ
เหล็กสามก้อนหินสามก้อน
มีมีมีเจ็ดป่าช้าอะไรเปล่าเป็นดิน หินเหรอหินสามก้อน
เมื่อวานนี้เขาบอกว่าเป็นแค่ผ้าจีวร
แต่ข้อเท็จจริงไม่ตรงกับที่พูดแล้วนะ
ไม่
หินหินเลยวะ
ไม่มีหินเว้ย
หินหรือดิน
หิน เป็นหินอยู่สามก้อนนะไม่รู้ว่าหินมาจากไหน
หินไม่ใช่กระดูกใช่ไหมหินนะ
มีความหมายไหมคะหมอปลา
หินสามก้อนไม่รู้อ่ะ
กับผ้ายันผ้าอะไรสีแดงอะไรเงี้ย
พระ เขาเขียนพระสยามเทวาธิราชงงนะเนี่ย
ไปใหญ่แล้วเออ
ไปกันใหญ่เลยนะ
พระสยามเลยมาอยู่แบบนี้ไม่มีอ่ะ
อืม หินสามก้อนอันนี้ก็หลอกไปได้
อ่ะกางเกงในอ่ะกูให้เปิดเลย
กางเกงในกูไม่แกะกูไม่แกะ
นี่กางเกงในนะอันนี้เป็นกางเกงในเปื้อนเมนเขาห่อไก่ไข่ไก่นะเขาพูดว่าไงเขาพูดว่าไง
เขาเอาไข่ให้แล้วก็ไข่มันเป็นเขียนอักขระไว้ค่ะ
ไข่เขียนอักขระกี่ใบไข่กี่ใบ
ใบนะใบเดียวค่ะแล้วเขาบอกว่าให้เอากางเกงในเราเนี่ยอ่า
เกงในใช้ยัง
กางเกงในใช้แล้วของเราเราก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์หนูเป็นรอบเดือนเขาเลยบอกว่านั่นแหละยิ่งฝังมึงเอาไปพันเลยอะไรอย่างเงี้ย
พันแล้วก็ให้เราทำอะไรต่อ
แล้ว ก็ให้เรามามาบ่มไว้เจ็ดวันแล้วก็
เฮ้ย
หนีลูกอ่ะ
แล้วอะไรต่อ แล้วอะไรต่อ
มาบ่มเออมาบ่มไว้เจ็ดวันแล้วก็นี้พอเสร็จเสร็จแล้วก็เอาไปฝัง ฝังตอนหนึ่งทุ่ม ขุดหลุมฝังแล้วก็เหยียบกระทืบเท้าสามทีแล้วก็พูดรักกูหลงกูมาหากูเชื่อฟังกูให้เงินกู
อ้าวกางเกงในตัวเองแกะได้ไหม
ได้ค่ะ
ให้ผู้สื่อข่าวดูเรื่องเป็นไง
เออเออแกะเลยเดี๋ยวให้
แกะเองนะ
เดี๋ยวแกะไอ้คนที่พิสูจน์หลักฐานที่สุดคือทนายนะเพราะมันต้องไปว่าในชั้นศาล
เออ
หลักฐาน
ฮะ
เก็บหลักฐานไปใช้ในชั้นศาล
ไอ้นี่คืออะไรเนี่ยอ๋อแมสเราใช่ไหม
ดู คอมเมนต์
ขี้เฉยๆโอ๊ย
อ่ะ
คุณทนาย
โชว์เลยกางเกงในเราเนี่ย
ขี้เอ้ย
ไหนไข่เลย
ให้ระวังไข่แตกเหม็นเนอะ
ไข่ไปแตกไปแล้วแหละ
อ่า
ไข่เน่าหมดว่ะ
โอ้เนี่ยเหรอ จะอ้วก
ไม่รู้ เราไม่รู้เหมือน
คืออันนี้คือกางเกงในใช้แล้วที่เปื้อนเมนถูกต้องไหม
ค่ะ
เออแล้วก็ห่อไข่ไว้ที่เขียนอักขระแล้วตอนนี้ไข่แตกแล้ว
ค่ะ
แล้วให้เอาเอาไปเหยียบไปอะไรแล้วให้พูดว่าลบกูหลงกูโอนเงินให้กูอะไรอย่างเงี้ยไหม
เชื่อฟังกูอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้เราไม่พูดตั้งแต่แรก
อ่า
เพราะตั้งแต่มาตรงนี้เราก็ไม่โอเคแล้ว
แล้วทุกวันนี้ไอ้ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยสำเร็จสักอย่างไหม
ไม่มีอะไร
ผัวกลับมาไหม
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นผัวไม่
อ่าคือมีคนรักคนชอบไหม
ไม่อ่ะไม่มีเพื่อนทำไม
ไม่มี มีมีผู้มีผู้ชายมาชอบมาติดพันมาอะไรไหม
ไม่มีหรอกค่ะ
แล้วการเงินการทองดีขึ้นไหม
เหมือนเดิม
อาชีพอะไรมีรุ่งเรืองอะไรอย่างที่เขาพูดไหม
ไม่มี
แต่เราได้เสียเงินให้เขาตามที่เขาเสนอมานะ
ค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อ่าตามนี้ เดี๋ยวจะ
กางเกงใน
เท่าไหร่กางเกงในนี่เท่าไหร่
สามพันไข่
ไข่สามพันกางเกงในเราเอง อ่าแล้วไอ้ไอ้ตุ๊กตาอะไรนี่เท่าไหร่
ห้าพันแต่ยังไม่จ่าย
อ่าแล้วไอ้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 พันดินน้ำมันเนี่ย
หมอปลาครับความหมายมันคืออะไรหมอปลา
สามพัน
อ่าความหมายเป็นแบบนี้นะจะไล่ฟัง
ความหมายที่ที่เขาที่เขาอธิบายว่าเป็นสัปปะดีสัปปะดน
เฮ้ย
ไม่
อะไรเคส
ยืนเถอะเมื่อยวะ
ความหมายของเขาคือไข่เนี่ยก็เปรียบเทียบเหมือนไข่ของผู้ชาย ก็เหมือนอัณฑะของผู้ชายนี่แหละและกางเกงในผู้หญิงก็คือกางเกงในของคนที่ใช้ซึ่งก็อ้างว่ามีประจำเดือนมีที่ขังนั่นคือความเชื่อของเรื่องไสยศาสตร์ เหมือนว่าเอามามัดไข่ผู้ชายให้ผู้ชายเนี่ยรักผู้ชายหลง
อืม
แต่ความจริงของพวกเนี้ยมันไม่มีอยู่จริงอ่ะมันใช้ไม่ได้ สิ่งที่ใช้ได้นู่นฮะต้อง repair นู่น เข้าใจไหมอันนี้คือต้องแพงอันนี้คือต้อง repair repair แปลว่าแปลว่าอะไรไม่รู้ไปค้นใน Google เอา นะ มันใช้ไม่ได้หรอกแต่ความหมายของเขาเนี่ยเพื่อให้พูด ชายรักหลงให้คือเหมือนว่ากางเกงในผู้หญิงควบคุมไข่ผู้ชายไว้
แล้วที่เขาบอกว่าเป็นเคสแบบว่าสัปปะดีสัปปะดนอันนี้หมายความว่ายังไงคะหมอปลา
คือต้องไปถามเขาว่าเขาจะ พูดว่าไง
น้องมารวยมีอยู่จริงไหม
มารวยมีอยู่จริงฮะมันมาแล้วทำให้เขารวยแต่อีเนี่ยจน ว่าอีกคนเนี้ยต้องให้ตังค์เขาอีกตัวที่เขาให้เราบูชาเนี่ยเขารวยเนี่ยเพราะถ้าเอาง่ายๆเลยนะถ้าไอเด็กเปรตตัวเนี้ย ถ้าไอเด็กเปรตตัวเนี้ยมันทำให้รวยจริงน่ะ เขาต้องเอาไอเด็กเด็กคนเนี้ย ไปให้กับโคตรพ่อโคตรแม่เขา แต่วันเนี้ยเขาต้องเอาเด็กตัวเนี้ยมาให้กับคนนี้ เพราะว่าต้องเอาเงินจากคนนี้ ไปให้กับโคตรพ่อโคตรแม่เขาไง นี่มันมันรวยจริงมันรวยสำหรับไอ้คนที่มันมาให้เราเช่า แต่คนเช่ามันจนก็อยากจะฝากไอ้พวกลูกเทพลูกเฮียลูกทั้งหลายเนี่ยที่บูชาเนี่ย มันช่วยมึงไม่ได้หรอกนอกจากมึงให้เขาร่ำเขารวยเพราะถ้ามันดีจริงอ่ะ ถ้ามันดีจริงนะมันไม่ให้พวกเราเช่าหรอก นะ
แกบอกว่าแกเจ็บปวดเหมือนโดนเล่นของใส่อะไรเงี้ย
เราก็ไม่เรา เราคิดอันไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยว่าเขาทำอะไรใส่แล้วหรือเปล่าเพราะเราแบบช่วงนี้เราแบบ มึนงงแบบเครียด
มันมึนงงเพราะอะไรล่ะเพราะคุณเป็นหนี้ไง แล้วคุณไม่มีงานทำไง มันไม่ได้เกี่ยวกับไสยศาสตร์หรอกแต่คุณก็บอกว่า คุณก็จะไปขอเงินแม่หมอคืนก่อนหน้านี้ใช่ไหมแล้วเพื่อนคุณบอกว่าไง
เพื่อนบอกว่าอ่าเขายังไม่ให้เข้าไปเพราะว่า องค์ในเขาไม่รับองค์แม่หมอเขาไม่รับ
คือไปขอเงินคืนแม่หมอไม่รับ อ่ะแล้วเพื่อนคุณบอกว่าเขาจะทำไสยศาสตร์ใส่อะไรกันที่คุณเล่าให้ผมฟังอ่ะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่เราเรากลัวเองอันนี้เรากลัวเองเราคิดเอง
อ๋อเรากลัวว่าเขาจะทำไสยศาสตร์ใส่
ใช่
อืม ก็เลยกังวลว่าตัวนี้โดนของ มึงขาดของกูบอกไว้ก่อน